รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจล้านรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
หมายถึงว่า เลยจริงๆไม่
เนี่ย
ตายละ
จบไม่ได้
ฮะ
อะไร
เข้ารายการแล้ว
เอาเข้าแล้วเหรอ
เข้ารายการ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพ่อบ้า
งานเข้า
น
ทำไมน้องพุทธถึงเชิญทั้งสองท่านมา
ครับผมไม่ได้เชิญฮะเขาเหมือนผ่านมาแล้วเขาก็เลยแวะ มาทักทาย
พุท
พอดีว่า
ให้เกียรติกันหน่อยพุทธเชิญพี่พุทธก็ต้องบอกว่าพุทธเชิญ
เชิญมา
ก็นี่ไงเรารู้เพราะว่าอะไรน้องเขาจุดธูปเรียกเรา
อะไร ใช่
อย่างเงี้ยเราก็เลยเราสัมผัสได้แล้วก็
จริง
พุทธเรียกเราก็เลยเรียกออกมาด้วยกัน
ตอนแรกเขาใจว่าจุดกำยานนะเลยลอยมาแต่เอาเป็นทูบเหรอเอาทูบก็ได้ก็ไม่ติดเหมือนกัน
ทั้งสองคน
ไม่ติด
ครับ
นะครับก็คือเรียกว่าเราต้องแสดงความยินดีกับเขาเพราะว่าทั้งคู่ตอนนี้ได้เป็นแฟนกันอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อย
ทำไมคะ
นี่ อันนี้อย่าพูดเล่นนะ
เออ
เพราะทุกวันนี้เนี่ยถามลูกชายมันอะ น้องดีนน้องดีน อาอ่องเป็นอะไรกับแม่ แฟน
นางเข้าใจว่านี่คือแฟนแม่
เหรอ
จริงป่ะ
ตลกมากบอกว่าเรื่อง
นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ตลก
จริงเรื่องจริงบอกว่า
ทำไมดูไม่ออกเหรอตอนที่ไปบ้านด้า เนี่ยท่านี้ไอ้ดีนไม่รู้เหรอว่า
ไม่รู้นางเข้าใจว่าเนี่ยคือแฟนแม่
ไม่เด็กมันก็ใสๆแหละเพราะภาพที่เห็นทุกครั้งก็คืออ่ะทาเล็บให้บ้าง
ไปไหนไปด้วยกัน
แต่งหน้าให้บ้างเดี๋ยวผูกโบผมให้บ้าง
ใช่
นางคงเข้าใจว่านี่คือ
แฟนแม่
วิถีของพ่อที่ต้องดูแลแม่อย่างนี้ละมั้ง
เป็นดีเจอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วฮะ
โห
15 ปีเนาะ
15 ปี
15เนาะตั้งแต่เริ่มทำงาน
15
ประมาณ
เลยอะ
คุณทำยังตอนนั้นคุณทำยัง
นั้นน่ะ
ยัง
ยังไม่มานี่ยังไม่มาเลย
โอ้ยยังเป็นวุ้นกุ้งกิ่ง
ไม่มา
ใช
อยู่
ใช่
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
่
อย่างนี้อยู่เหรอ
กลัวจังเลย ใช่15 ปีเข้า
ตาบอดด้วยช่วงนั้นอะ
เอไทม์เป็นดีเจพร้อมกันป่ะฮะ
พร้อมกัน
พร้อมเนาะพร้อม
ตอนนั้นเขาเรียกว่า Young Blood
ยังบรัดเป็นยังบรัดของเอไท
Young Blood A-Time เมื่อประมาณแบบได้เข้า
ม์
A-Time ปี 2006 อ่ะ
ประมาณนั้นจ้ะ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
14-15 ปีจ้ะ
ครั้งแรกที่เจอพี่อ๋องเป็นไงพี่ด้า
จริงๆอ่ะเจออ๋องครั้งแรกตั้งแต่สมัยเป็นวงมะลิ
นักร้องวงมะลิ
วงมะลิ
นักร้องนำวงมะลิแล้วคือตอนนั้นเราเป็นดีเจอยู่ที่คลื่น Virgin Hits
ใช
เสร็จ่แล้วเนี่ยก็คือว่าอ๋องเนี่ยมาเป็นนักร้องนำเขาก็ต้องมาทัวร์แบบสัมภาษณ์ตามคลื่นวิทยุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราเห็นเขาเป็นไง
เราเห็นครั้งแรกเขาแมนมาเลยครับสวัสดีครับนะอ๋องทำท่าดิทำท่าสวัสดี <laughs> แล้วไม่พูด
สวัสดีครับ เสียง
<laughs> อย่างนี้เลยเสียงต่ำ
มื อ
เป็นช่องเสียงแบบเอาไม่
ตอนนั้นมือไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นเสียงต่ำ
ยังไงเป็นยังไง
มือเหมือนถูกจับมัดไว้เพราะทุกคนบรีฟมาแล้วว่าอ๋องมึงพูดน้อยๆเพราะถ้าพูดเยอะเดี๋ยวตุ๊ด
เสียงต่ำ ใช่ ใช่แล้วคือ
ให้คนอื่นพูด
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากที่เขาออกจากสตูพ้นปิดประตูปั้งไปดีเจที่จัดด้วยกัน
เออ
ครับ
หมั่นไส้นักร้องนำมันจังเลยอ่ะ มันเป็นตุ๊ดมันแอปอย่างนี้
เหรอ
แล้วเสร็จแล้วแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดบอกแกไม่เชื่อฉันผีเห็นผีฉันเห็นฉันรู้อย่างนี้ประมาณนี้
เออ คุณเล่าทุกเรื่องให้อ๋องฟัง
เกือบประมาณอะชีวิตด้าประมาณแบบ 90% อ๋องรู้หมดเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่เยอะ
หลักๆมันจะเป็นการปรึกษาพี่ลิง
อืม
ใช่
เรื่องที่เรารู้สึกลำบากใจเรื่องที่เราอยากแชร์เรื่องที่เรารู้สึกแบบตลกมากเลยแต่เล่าให้ใครฟังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่าง
อืม
เราก็จะเล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย
นี้ หรือว่าบางทีเราแบบเจอเรื่องอะไรไม่สบายใจก็จะแบบปรึกษาอ๋องแก
ใช่
ฉันคิดแบบนี้ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะเป็นแบบนี้จะ confirm มันก่อนแกฉันรู้สึกแบบเนี้ย
แบบ
ตั้งแต่สามีคนแรกเวลาเขาคุยเรื่องผู้ชายคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยเขาปรึกษาอ๋องตั้งแต่คนแรกเลยไหม
ครับ ที่สุด
เหรอ
<laughs>
ตอนคบกับ พี่เฟย์
คนแรก
เรายังไม่สนิทกันเนาะมาสนิทกันหลังแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนิท ใช่ อุ้ยตอนแรกเนี่ยคือแบบว่า ตอนนั้นแต่งงานใหม่ๆแล้วเพิ่งมาสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อดีตสามีหึงมากเพราะว่าไม่เข้าใจนี่บอกไปไหนไปด้วยกันตลอดเวลาเขาก็จะไม่รู้ว่านี่เป็นเก้ง
อ๋อสามีแล้วเวลาไปทริปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็คือต้องนอนด้วยกันถูกไหม
ก็จะไม่รู้ อยู่ห้องเดียวกัน
คือคนทั้งบริษัทเขาก็รู้ว่าอ๋องจะไม่มีทางทำอะไรระด้า ถูกไหมพี่ลิงถูกไหมพูด
แต่สามีทางบ้านไม่
เราคือแบบ
แต่สามีเขาก็
เข้าใจ
ไม่เข้าใจทำไมต้องอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้
รู้สึกว่า นึกออกไหมแต่หารู้ไหมคือลองชุดกันสุดฤทธิ์เลยนะ
ย
หลายครั้งที่แบบไปเสร็จปุ๊บช่วงไหนที่ด้าแบบอ้วนหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะเอาละฉันใส่ได้แน่เลยอะแล้วก็ไปหยิบเสื้อผ้าด้ามาใส่แล้วยืนโพสรอหน้าห้องน้ำให้อีด้าเปิดประตูมาแล้วตกใจ เป็นต้น
อย่างเงี้ยมันชอบขโมยชุดด้าไปใส่
หารู้ไหม
ปรึกษาเขาไหมตอนที่บอกว่าฉันจะเลิก
จะเลิก
โอ๊
โอ๊
ย
ย
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ปรึกษาเขาไหมตอนที่บอกว่าฉันจะเลิก
จะเลิก
โอ๊
โอ๊
ย ยิ่งกว่าปรึกษาอีกค่ะ
ย
ใช้คำว่า
เล่า
คือแบบ
ร่วมหัวจมท้ายใช้คำนี้ดีกว่า
เหรอ
โอ๊ยนี่คือกุนซือนี่คือกุนซือพูดเลย
จริงเหรอ
บอกว่าไงตอนเข้ามาปรึกษา
ไม่พี่เราจะวิเคราะห์ตามหลักการที่มันเกิดขึ้นเราจะมาให้มองเรื่องที่ดีที่สุดก่อนเรื่องที่ไม่ดีที่สุดหารกันแล้วไงรับได้รับไม่ได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ย
คืออ๋องอ่ะจะยึดคตินี้พี่เวลาคนเราอ่ะมันคิดมากๆอ่ะมันคิดไม่ออกอ๋องก็แบบอ่ะมึงเล่าเลย เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่แล้วก็ด้าก็เล่า
1 2 3 4ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะพี่เล่าอย่างเงี้ยเล่าเรื่อยๆเล่าเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ตัดสินใจได้ตัวเอง
บอกอ๋องกูเลิกแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ว่าพอคนเราได้ยินตัวเองพูดอะ
ใช่ใช่ใช่
พอมันได้ยินอีกครั้งมันจะตกใจอ่ะมันจะแบบเฮ้ยจริงด้วยว่ะทำไมเราคิดไม่ได้วะ
ทบทวน
มันวนอยู่
อะไรอย่างนี้
เล่าให้เพื่อนฟังแต่ฟังเอง
ใช่
เนี่ยสังเกตเนี่ยเหมือนเขาจะให้พี่ด้าเนี่ยเล่านู่นเล่านี่คุณเล่าอะไรให้เขาฟังบ้างไหม
เล่า เพราะอะไรรู้ป่ะพี่พอเรื่องตัวเองอ่ะก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน เวลามีเรื่องอะไรปุ๊บอ่ะด้าก็จะเป็นคนกระจกสะท้อนได้ออกเหมือนกันว่าไม่ได้นะไม่ได้
อย่างเมื่อก่อนอ๋องเขาจะเป็นคนที่แบบโมโหร้ายเห็นแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบโมโหร้ายมากกับคนใกล้ตัว
โมโหร้ายคือหมายถึงว่าโมโหกับแฟนกับอะไร
ใช่แบบ
ใช่กับคนใกล้ตัวกับลูกน้องกับพี่สาวกับเพื่อน
คุณเป็นคนโมโหร้ายเหรอ
ใช่
ยังไงอ่ะ
แบบอารมณ์ร้อนใช้คำว่าอารมณ์ร้อน
ของด้าเขาก็จะคอยบอกว่าแกก็ต้องปรับนะเว้ยอะไรเงี้ยซึ่งความอารมณ์ดีของเขาการมองโลกของเขาอะมันซึมซับมาถึงเพื่อนเราเหมือนอย่างเราเหมือนกันนะพี่คือบางมุมเนี้ยแต่ก่อนเราจะเป็นคนคิดสุดโต่งมากเราจะรู้สึกแบบโกรธปุ๊บคือปีดแล้วก็ ทางนี้ทางเดียวแหละแต่พอเรามาสนิทกับเขาเงี้ยเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีอีกมุมหนึ่งที่แบบอ๋อยมันมีอีกทางหนึ่งนี่มันมีอีกช้อยหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอ๋องอะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันแบบมันอารมณ์พลิกๆขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้ไปกินยาตัวไหนมา มันเคยแบบว่า <laughs> มันเคยแบบว่าคือรายการสดอะบางทีอะมันก็ต้องแบบพูดกันไปพูดกันมาบางทีอะคำพูดด้ามันไปกินสคริปต์เขาแต่ด้าของเขามาพูดด้าก็หวังว่า
โมโห
ด้าก็หวังว่าจบตรงนี้เดี๋ยวก็เอาสคริปต์ไปพูดได้นี่คือโมโหตาขวาง พูดสคริปต์ทำไม
เดี๋ยวตอนรายการสดเหรอหรือว่าตอนเบรก
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
สมมติ
ไม่อ่านแล้วเขาเขียนชื่ออ๋องอยู่เนี่ย จะมาเอาไปทำไมเรา
อย่างนี้เลยวิ่งอย่างนี้นี่ก็คือ
เราอารมณ์ร้อนนะ
วลินดาก็งงแบบไอ้อะไรอ๋องเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็เอาของไปก็ได้
ใช่ แต่คือตอนนั้นคือรู้สึกแบบ อ้าวก็เขาแบ่งมาแล้วมันก็ยากจะทำทุกอย่างมันยากทำไมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะไม่หรอกแต่ตอนนั้นคือน่าจะเป็นเรื่องของ กดดันยาลดความอ้วนด้วย ทำให้หงุดหงิด
แต่พอหลังจากที่เขาไปสงบสติอารมณ์นะจากจบรายการนางก็ไปเข้าห้องน้ำไปอะไรออกมาก็แบบมาขอโทษ
ซี้กันมากคุยกันได้ทุกเรื่องทะเลาะไม่เคยข้ามวันถ้างั้นวันนี้ขอทดสอบความซี้หน่อยได้ไหม
ทดสอบ
ว่าจะรู้ใจกันจริงหรือเปล่า ว่าคุณสองคนที่เป็นดีเจด้วยกันมา15 ปี
หยุด
คุณผู้ชมครับ
พูดไม่เคยฉันดิวหน้ากับพี่จุ๋ยไม่ได้
ขอทดสอบความซี้กันเมื่อถามคำถามจบปั๊บผมนับ 1 2 3 ปุ๊บ
ตอบ
ตอบพร้อมกันเลยนะ
มาคำถามแรกของผม
อุ้ยเหมือนคำถามสองคนสุดท้าย
ต้องตอบพร้อมกันนะ
สถานที่แรกที่คุณดาด้าได้เจอกับแฟนคนปัจจุบันเป็นครั้งแรก คือที่ไหนครับ
1 2 3
กรุงเทพ
ถูกไหม
ถูกสิ
ถูกสิ ขนาดเขารอบเข้าเมืองมายังเจอได้เหรอ
ใช่
โอ้เก่งเลย
เราก็ไปดักหน้าตอม
เขานะเพราะเขาปวดหลังเขาเข้ามากับเรือประมง เขาเข้ามาถูกต้องค่ะเขาเข้ามาทำงานซึ่งตอนแรกเขาก็แบบไม่ได้จีบไม่ได้อะไรแล้วเขารู้ว่าด้าเขาแบบว่า มีแบบครอบครัวอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอ
เลิกปุ๊บ
ข่าวว่าเลิกปุ๊บนะ
เขามาเลยเหรอ
เขาปุ๊บ เลย
มีเสน่ห์
เดี๋ยวไม่มีใครพูดเอง
เค็มตัวเองเค็มตัวเองไง
อ๋อมต้องเจออะไรแบบนี้
เอ้าต่อไป
มุมไหนในบ้านพี่ดาด้าที่พี่อ๋องชอบมากที่สุด1 2 3
ห้องรับแขก
ไม่ใช่เพื่อนซี้ของเขาพี่อ๋อง
เดี๋ยวผมอยากรู้
ฉันขอเดินเท้าจากด้วยเส้นทางธรรมชาติออกจากประเทศค่ะ
พี่อ๋อง
จะไปอย่างเดียวเลย
ชอบมุมไหนนะชอบมุมไหน
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกแต่พี่ด้าบอกว่า
คือว่าหน้ากระจกห้องแต่งตัว
ทำอะไรนะหน้ากระจกอ่ะ
ไม่ใช่คือที่เราบอกว่าเราชอบห้องรับแขกเพราะอะไรเพราะฉันเสียเงินไปเยอะเหมือนกัน
เอาช่วยเขาด้วย
แต่เสียเงินนะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเนื่องจากว่าทำงบไปหมดแล้วแล้วก็คือแบบว่าโซฟามันไม่เข้ากับห้องรับแขกอ่องพูดก็บอกว่าไม่มีเงินแล้วอย่างนี้หมดงบอะไรอย่างเงี้ยงบหมดแล้วพอแล้ว
เป็นเพื่อนด้วยความหงุดหงิดว่าแบบเราก็ดูแลมาตั้งแต่ต้นแบบช่วยดีไซน์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวออกให้
จ่ายให้
เพื่อให้มันได้สีตามที่อ่องต้องการเพราะเวลาออกไปนั่งอ่องจะได้รู้สึกไม่ระแคะระคายเท่าไหร่
ถามว่าบ้านใคร
คุณคิดดูต้องสนิทกันแค่ไหนอ่ะ
ไปคำถามที่3
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะมีรูปหนุ่มหล่อนะฮะอยู่ในมือทั้งสองคนจะให้ทายนะครับว่าสเปคของคุณอ๋องนะฮะคือผู้ชาย ในรูปไหนเริ่มครับ
1
เปิดเลย
2 3เปิด
อ๋องชอบแบบนี้
สายฝอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆเป็น
สไตล์อะไรรู้เปล่ากรามแน่นๆหน้าไทยๆยิ่งแบบมีเคราเนี่ยอ๋องชอบมาก
อันนี้ก็ใกล้เคียงสุด
อันนี้ใกล้เคียง
อันนี้ก็คือว่าที่เลือกเพราะว่ามันมีเครา
ไม่คือเป็นคนชอบคน dark tall handsome แล้วก็มีเคราๆหน่อยผิวเข้มนิดได้เลยชอบมาก
ใช่ชอบมากอ๋องชอบมีเครา
แล้วคนปัจจุบันที่มีอยู่ทุกวันนี้
ก็หน้าเหมือนอ๋อง
หน้าเหมือนอ๋องเลย มีอย่างเดียวที่เหมือนคือลักษณะหน้าคล้ายๆกันแต่นอกนั้นตรงกันข้ามอ๋องทั้งหมด
ใช่เขาพูด
ใจเย็น
ใจเย็นสุขุมขี้อายเรียบร้อยพูดเสียงเบาแต่งตัวง่ายๆจะไปไหนต้องวางแผนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยตรงกันข้าม แต่เป็นตรงกันข้ามที่เติมเต็มนะ
โอเค
ปลอม
เผื่อเขาดูไง
จ้ามีผิดไปข้อเดียวแต่ก็ถือว่าอ่ะสนิทกันนะฮะให้ผ่าน มีอะไรเป็นห่วงพี่ด้าไหมฮะ
ห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดในชีวิตตอนนี้
ในชีวิตเหรอเอาจริงป่ะไม่ห่วง ก็จะห่วงก็ห่วงเรื่องสุขภาพละกันเพราะเราก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วนะแกถ้าเราเป็น 20 ต้นเราจะใช้ชีวิตแบบไม่หลับไม่นอนเลยเราก็ทำได้ไงแต่ตอนเนี้ยมันเราก็แก่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย คอเลสเตอรอลต่างๆเรื่องอะไรเงี้ยแต่หลังๆเขาผอมลงฉันก็โอเคก็ไม่ติดออกมา แต่ว่าเราก็เป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพ
แล้วพี่ด้าห่วงอะไรออก
ตอนนี้ไม่ห่วงแล้วก็คือว่าตอนนี้คือแบบว่าเหมือนอ๋องอ่ะเป็นผู้ใหญ่มากตอนนี้ความคิดอะไรเงี้ยแล้วก็มองมุมแบบมุมบวกเยอะขึ้นเมื่อก่อนอ๋องเขาจะเป็นคนแบบว่าคิดเยอะนิดนึงแต่ตอนนี้เขาก็จะเป็นคนแบบว่า ผ่อนคลายลงแล้วก็แบบ ความคิดเขาว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตผาดโผนละเป็นแบบใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆเราก็รู้สึกว่าไม่ห่วงแล้วสำหรับเพื่อนคนนี้
ใช่พอมีอะไรเราก็วิ่งหากันอยู่แล้วพี่
ใช่
ไม่เพราะว่าคุณน่ะชอบเวลาเขาทำอาหารด้วยเวลาเขาทำอาหารเป็นคนทำอาหารอร่อยใช่ไหม
สามารถออเดอร์ได้ด้วยนะ แกอยากกินขนมนี้ทำมาให้หน่อย
เหรอไอ้อย่างนี้ถ้ามี เขาเรียกเสน่ห์ปลายจวักอย่างนี้ทำให้พวกพ่อบ้านชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
มาเลย
แต่ละกล่องมีอะไรบ้างเยอะมาก
คือในหนึ่งกล่องมันจะมาเป็นเซตเลยวันนี้มันเป็นแบบเป็นโปรพิเศษไงก็เลยบอกว่ามันคือกระทะเนี่ยหลักๆ คือมีกระทะหนึ่งใบเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ว่ากระทะของเราสีสวยมาก คือเทียบกับหน้าแล้วความสวยคือกระทะชนะได้เลยอ่ะ
มิติใหม่การขาย
คือมันเป็นกระทะแบบว่าดีไซน์มาให้ดีไซน์สวย
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นกระทะสี่เหลี่ยมเคลือบด้วยผงเซรามิกค่ะแน่นอนคือมันไม่ติดกระทะ
ใช่ค่ะ
หลังๆคืออยากทาน clean เยอะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบหากระทะที่มันแบบไม่ต้องติดกระทะคือว่าหลังๆเนี่ยด้ากับอ๋องทาน clean เยอะขึ้นแล้วเราก็จะแบบว่าชอบกินอาหารผัดๆค่ะส่วนใหญ่อาหารผัดมันต้องใส่น้ำมัน
ไม่ clean เลย
มันไม่ clean ก็เลยหลังๆเนี่ยก็เลยแบบว่าพอมีกระทะคิชเช่นดีมันไม่ติดกระทะก็เลยสามารถทำพวกอาหารผัดๆทั้งหลายโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันได้เลย
แล้วเวลาเราไปซื้อ
หมายถึงว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่
ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
บางทีอะ
ไม่ติดกระทะ
หลักๆ เราไม่ได้อยากลดความอ้วนหรอกนะแต่เราอะคอเลสเตอรอลคือสูงปี๊ดมาก
นี่ดูภาพตอนฉันอ้วน เห็นไหม ใช้เวลา 2-3 เดือน
เลิศมาก
ดูดี
แล้วพวกคอเลสเตอรอลหรืออะไรเงี้ยบางทีเราไปซื้ออาหารใช่ป่ะเราไม่รู้เลยว่าเขาใช้น้ำมันหรือไม่ใช้น้ำมันหรือลวงเราหรือเปล่าหรืออะไรทำเองเราก็ happy แล้วพอเรามีกระทะแบบเนี้ยมันไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วมันก็ไม่ติดกระทะจริงๆ
เราอยากเห็นแล้ว
มันใช้ได้ทั้งกับแก๊สแล้วก็ induction
ได้หมด
ได้หมดเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีตัว plate induction ก็คือว่าถ้าบ้านคุณมีเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาอินฟราเรดหรือว่าเตาอะไรก็ตามเนี่ยใช้ได้ทุกหัวเตาเลยนะคะแล้วก็ตัวกระทะเนี่ยเคลือบด้วยผงเซรามิก 5 ชั้น มันก็จะทำให้ร้อนเร็ว
ร้อนเร็ว
แล้วก็ร้อนแบบทั่วถึง
ครับ
อาหารสีสวยอะไรประมาณนี้
ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้จะทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับทุกคน
ปกติต้องเอาน้ำมันลงก่อน
ปกติเอาน้ำมันลงก่อนวันนี้ไม่ต้องเลย ขอใส่น้ำนิดนึง
ใช้เป็นน้ำแทนใช่ไหม
เป็นน้ำ
นี่ก็จะเป็นแบบอาหารคลีนค่ะ ก็คือว่า
กลิ่นหอมจังเลย
แค่เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นน้ำเปล่าเนี่ยคุณก็จะสามารถลดแคลอรี่ลงไปได้แล้ว นี่จะบอกว่าความจุจุมากค่ะ สามารถเปลี่ยนกระทะเป็นหม้อเป็นแกงได้เลย เพราะความจุวัดจากแนวทะแยงค่ะ 30 เซนติเมตรแล้วก็กระทะลึก 9 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือแกงได้เลย
มันไม่ติดจริงๆ
แล้วบางคนจะกลัวว่าด้ามจับเป็นเหล็กแบบนี้จะร้อนไหมด้ามจับไม่ร้อนนะคะ
ปกติพี่ด้าทำอาหารให้พี่อ๋องกินรสชาติเป็นไงพี่อ๋องอร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยหอม
หอมไหมเนี่ยเห็นไหมน่าทานมาก
ไม่มีน้ำมัน
อันนี้ก็คือว่า
น้ำมันหอย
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 ค่ะ
ซีอิ๊วใส่กี่ช้อนเพื่อน
นั่นแหละใส่ไปเถอะไม่เป็นไรก็คือถ้ามันเค็มมากก็คือทิ้งไป
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
สูตรใช่ไหม
แล้วนี่ใส่อะไร
ใส่เลย
ซีอิ๊ว
เป็นสูตรบ้านหนูใช่ไหม
มาแล้วกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
กลิ่นหอม
เนี่ยค่ะบอกแล้วว่าแบบเวลามันร้อนเร็วอ่ะทำให้กระทะดีไม่ติดเลยพี่
อะไรติดเลย
ไม่มีเลยเห็นไหมไม่ติดกระทะเลย
ใส่เส้นลงไป
ใส่เส้นลงไปเลยกระทะคิชเช่นดีค่ะสามารถเข้าเตาอบได้เลยนะพี่ใครที่บอกว่าชอบทำเค้กหรือว่าชอบอบไก่อะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ไก่
เพราะว่าปกติถ้ามีโลหะมันจะเอาเข้าไปไม่ได้
อันนี้เข้าได้เลยกระทะใบเดียวอ่ะสามารถที่จะแบบว่านึ่งอบต้มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดวันนี้นะคะ1เซตนะคะประกอบไปด้วยกระทะ1ใบนะคะมาพร้อมกับฝาปิดแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้มีของแถมให้ค่ะคือ1แถม10ก็คือแถมตะแกรงทอดให้นะคะแถมที่นึ่งนะคะแล้วก็มีตะหลิวอีก6ชิ้นด้วยกันนะคะเป็นเซตตะหลิวค่ะแล้วก็แถมเครื่องสับกระเทียมให้อีก1อันด้วยกันบางคนจะแบบไม่รู้ว่าเครื่องสับกระเทียมทำยังไงใช่ไหมโชว์ให้ดูเลยสมมตินี่นะก็คือว่ามีกระเทียมใช่ไหมคะวางอย่างนี้เลยเสร็จปุ๊บกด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 แค่นี้เลยเสร็จแล้วค่ะละเอียดไหม
นี่ เห็นไหม
ดีไหมมาอยู่ในเซตนี้เลยค่ะของกระทะคิชเช่นดีและนอกจากนั้นแล้วช่วงนี้เราก็ยังต้องใส่แมสก็มีแถมซองใส่แมสให้อีกทั้งหมดนี้นะคะราคาเต็มคือ 3,000 กว่าบาทเลยแต่ว่าวันนี้ขายพิเศษจริงๆ 1,590 บาทเท่านั้น สุดยอดลดไปเลยสำหรับรายการพ่อบ้านงานเข้านะคะและเรากำหนดนะคะแค่200 ชุดเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าของใกล้หมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วรีบสั่งได้เลย add ไลน์ @kitchen-d หรือว่าโทรไปก็ได้ค่ะที่หมายเลข 02-113-1133 นะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ดูดีมาก
น่ากินมาก
ดูดีมาก
สปาเกตตี้
พี่ลิงชิมคนแรก
อร่อยไหม
ซึ่งเชฟเองยังไม่ชิมเลยนะ
อร่อยมาก
จริงป่ะ
เป็นไงเป็นไง
จริงๆมันอร่อยจริง
ๆนี่ค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยกระทะคิชเช่นดี1ใบมันสามารถทำได้หลายอย่างนะคะทอดไข่คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเนี่ยเราเอาแบบว่าทำปลาแซลมอนได้ก็คือจี่ลงไปในกระทะโดยที่หนังไม่ติดกระทะเลย
ใช่
ก็คือวิธีทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะเอาผ้าเนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็เช็ดออก
นี่ดูดิเห็นไหม
คือว่าเหมือนกระทะใบใหม่เลยพร้อมที่จะทำเมนูต่อไปได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระทะคิชเช่นดีใบนี้นะคะเป็นเมนูนึ่งบ้าง
ซึ่งมาพร้อมกับตัวแถมอยู่ในนี้แล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะก็คือว่าเนี่ยค่ะก็คือนึ่งใส่จานได้เลยแล้วก็นึ่งต่อค่ะ นี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้กระทะคิชเช่นดี1ใบมาพร้อมกับของแถม1แถม10นะคะซื้อกระทะ1ใบมาพร้อมกับฝาปิดนะคะแถมตะแกรงทอดแถมที่นึ่งให้แล้วก็แถมตะหลิวให้อีก6ชิ้นด้วยกันแถมเครื่องสับกระเทียมแล้วก็แถมซองแมสด้วย นั่นแหละครบเลยในราคา 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ add ไลน์ @kitchen-d หรือว่าโทรไปได้เลยค่ะหมายเลข 021131133 นะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ซื้อ1แถม10ในราคา 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้ว
สุดยอด
นี่ไง
โอเคไหม
สุกแล้ว
โอเคไหมได้ไหม
โอเคแล้วนี่ให้ดูเลย
สุกแล้วเหรอ
นี่ อร่อยไหม
มันเจี๊ยบมาก
อ๋อลืมบอกไปว่าสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะจองสิทธิ์แบบเงินเดือนออกสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
จองสิทธิ์ไว้ได้แล้วค่อยจ่ายสิ้นเดือนก็ได้นะคะ
ใช่ย้ำอีกทีนะครับซื้อ1แถม10วันนี้จากราคาปกติ 3,500 ลดเหลือ 1,590 บาทเท่านั้นจ้า
add ไลน์ @kitchen-d หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 021131133 นะคะเก็บเงินปลายทางได้วันนี้ขอกำหนดแค่200 ชุดเท่านั้นนะคะ
ครับ
เย้
คนในวงการใช้กันเยอะไหมพี่
เยอะมากมีหลายคนในวงการที่แบบว่าใช้กระทะคิชเช่นดีแล้วก็ชอบ
สามีดิฉันชอบมากได้ลองใช้แล้ววันนี้ให้คนละชุดไหม
ไม่ต้องห่วงวันนี้ให้พิธีกรทั้งหมดเลยให้คนละชุดนะคะเอากลับบ้าน
ดีจัง
เอาละ
วันนี้
จะกินจังกินจริงแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะ
ค่ะ
คู่ดีเจที่สนิทที่สุดในวงการเอไทม์แล้วนะฮะขอบคุณพี่ด้ากับพี่อ๋องครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเจด้วย
ยินดี
เวลาหมดครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ครับนะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 9:05 นนะครับกับพ่อบ้านงานเข้านะครับทั้งหมดลาไปก่อนนะครับกับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า